ม่านบังใจตอนที่สี่ ทัพไม่ทันพูดอะไร เฟื่องระดาก็บอกว่าลูกแก้วหลับสนิท ไข้ก็ไม่มีแล้ว ตนขอตัวกลับ พูดแล้วรีบออกจากห้องไปเลย ทัพยืนลังเลไม่ถึงอึดใจก็ตามไปถามว่าเธอจะไปไหน เธอตอบแบบไม่มองหน้าว่ากลับบ้านพัก แต่เธอก็ได้ยินเรื่องทั้งหมด รู้แล้วไม่ใช่หรอว่าเสี่ยนบคิดยังไงกับเธอ เฟื่องระดายืนนิ่ง ทัพรีบพูดต่อฉันว่าเธอค้างกับลูกแก้วดีไหม เดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกคุณสร้อยทองเอง เฟื่องระดาบอกว่าไม่ได้ รู้อย่างนี้ตนยิ่งเป็นห่วงน้าสร้อยกับพี่สน ทัพฟังแล้วเดินเข้าลิฟต์ไปเลย เฟื่องระดาถามว่าจะไปไหน เขาตอบไม่ลังเลว่าไปส่งเธอนะสิ ฉันจะปล่อยให้เธอกลับไปยังไงคนเดียวมืดๆค่ำๆ เฟื่องระดาอึ้งไปนิดหนึ่งอย่างสับสน แล้วตามเข้าลิฟต์ไประหว่างนั่งรถไปนั้น ทัพขอบใจที่เธอช่วยดูแลลูกแก้วจนไข้ลด เธอบอกว่าไม่เป็นไร พอไปถึงบ้านเสี่ยนบ ก่อนลงจากรถ เฟื่องระดาขอบคุณเขาที่พยายามเตือนตนเรื่องเสี่ยนบ พอลงจากรถก็รีบเดินเข้าบ้านพัก ทัพมองตามเผลอยิ้มอย่างสบายใจ แล้วขับรถกลับไป สร้อยทองกับสร้อยสนเก็บของเสร็จก็รีบไปหาเฟื่องระดาที่โรงแรมของทัพ สร้อยสนพยายามโทรหาเฟื่องระดาแต่โทรไม่ติด สร้อยทองให้โทรหาทัพเพราะยังไงระดาก็ต้องอยู่กับเขา แต่เขาไม่รับสายเหมือนกัน สร้อยทองให้โทรหาไทยดู สร้อยสนบอกว่าตนไม่มีเบอร์เขา แล้วลงจากรถเดินเข้าไปในโรงแรมเลย สร้อยทองเลยรีบตามไปด้วย ไทยกลับมาหาทัพที่ห้องพักแต่ไม่เจอจึงไปหาที่ห้องลูกแก้ว พอดีพนักงานมาบอกว่ามีคนมารอพบที่ล็อบบี้ ไทยจึงรีบไป เจอสร้อยทองกับสร้อยสนรออยู่ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า หรือว่าไอ้เสียนั่น ไม่มีอะไรค่ะ แต่แม่ไม่สบายใจอยากจะกลับกรุงเทพคืนนี้ เลยแวะมารับระดาแต่ติดต่อไม่ได้ โทรหาคุณทัพก็ไม่รับ เมื่อกี้ฉันถามพนักงานบอกว่าคุณทัพออกไปข้างนอก ก็เลยรบกวนให้ตามหมวด อ๋อ โอเคครับ เฟื่องระดาอยู่กับลูกแก้วที่ห้อง งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตามให้ ไทยพูดจบ ทัพก็เข้ามาพอดี เห็นสร้อยทองกับสร้อยสนก็ตกใจถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ สร้อยสนบอกว่าจะมารับเฟื่องระดากลับกรุงเทพ ทัพบอกว่าตนเพิ่งไปส่งเฟื่องระดาที่บ้านพัก เอะใจถามว่าแล้วเสียล่ะ กลับกรุงเทพหรือยัง พอสร้อยทองบอกว่าเสียยังอยู่ที่บ้าน ทัพตกใจผลุนผันออกไปทันที ไทยตะโกนเรียกแล้วตามไป สร้อยสนนึกได้รีบตามไปอีกคน สร้อยทองยืนงงๆพอนึกได้ก็ตะโกนให้รอด้วยแล้ววิ่งตามไป ทัพร้อนใจขับรถเร็วจนไทยเตือนระวังเกิดอุบัติเหตุ ทัพตำหนิตนเองว่าน่าจะเช็คดูให้ดีก่อนว่าคุณสร้อยกับคุณสนอยู่บ้านหรือเปล่า สร้อยสนบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขาหรอก สร้อยทองรีบเสริมว่ายายสนพูดถูกค่ะ คนที่ผิดก็คือไอ้เสี่ยบ้ากามนั่นต่างหาก คิดแล้วยังเจ็บใจไม่หาย นี่ถ้าไม่ติดว่า สร้อยทองชะงักหยุดกึก ไทยถามว่าติดว่าอะไรเหรอ อ๋อ คือติดที่ว่าเขาเคยเป็นเพื่อนคุณเฟื่องมาก่อนนะคะ ก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไร สร้อยทองทำเสียงปกติกลบเกลื่อน แต่ทัพแอบมองทางกระจกสองหลัง ดูและฟังออกว่าสร้อยทองหยุดพูดเพราะอะไร เมื่อไปถึงบ้านพักของเสี่ย ทัพรีบถามว่าห้องพักอยู่ตรงไหน พอสร้อยทองชี้ก็รีบไปถึงหน้าห้องก็ได้ยินเสียงครางออกมาเบาๆ ทัพผลักประตูเปิดอย่างแรง ทุกคนชะงักกึก เมื่อเห็นเฟื่องระดายืนอยู่ข้างเตียงอย่างสะใจ เสี่ยนบเห็นมีคนมาก็ร้องขอความช่วยเหลือ เสียงสั่น มือทั้งสองกุมเป้าตัวงอ ทุกคนเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น สร้อยทองเข้าไปพูดใส่หน้าถึงเตียง สมน้ำหน้า แบบเนี้ยต้องเอาให้หนัก แล้วเอาหมอนฟาดไม่ยั้งจนสร้อยสนต้องห้าม ชวนรีบไปกันดีกว่า หันเร่งเฟื่องระดารีบไปกัน ทับกับไทยมองเสี่ยนบอย่างสมเพชแล้วพากันออกจากห้องไป เสี่ยพยายามตะโกนให้พาตนไปโรงพยาบาลก่อนแต่ไม่มีใครสนใจ พอทุกคนขึ้นรถ สร้อยสนถามเฟื่องระดาว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเสี่ยถึงมีสภาพแบบนั้น เฟื่องระดายิ้มก่อนเล่าอย่างสะใจว่าตนกลับมาก็เปิดประตูห้องพักเข้าไปร้องเรียกพี่สนค่ะ มองเข้าไปในห้องไม่เห็นข้าวของอะไรเหลืออยู่เลย กลับเห็นเสี่ยนบยืนขวางอยู่ เฟื่องระดาระวังตัวทันที เสี่ยถามว่าหนูไม่ได้กลับไปกับคุณสร้อยเหรอ เฟื่องระดาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมน้าสร้อยถึงกลับไป ไม่รอตน ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆก็รีบร้อนเก็บข้าวของกลับไป บอกว่ามีธุระด่วน ให้หนูระดากลับไปกับฉัน เฟื่องระดารู้ถึงความไม่ชอบมาพากลยิ่งระวัง คิดหาทางเอาตัวรอด เมื่อเสี่ยเดินเข้ามาจับไหล่สองข้างพูดอ่อนโยนเสียงเอ็นดูแต่ในตาหื่นว่าหนูไม่ต้องกลัวนะ เฟื่องระดารู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น ใช้ไหวพริบแก้ปัญหา ทำทีโอนอ่อนผ่อนตามเสี่ยเหมือนเป็นใจ แต่พอเสี่ยเคลิ้มก็ตีเข่าเข้าเป้าอย่างจัง เสี่ยอารมณ์หื่นหลุดลุ่ยกระเจิง เอามือกุมเป้าตัวงอร้องครวญคราง จนพวกทัพมาเจอนี่เรากล้ามากนะระดา ถ้าพลาดขึ้นมาจะว่ายังไง สร้อยสนหวาดเสียวแทน ระดาซะอย่างไม่ต้องห่วงหรอกค่ะพี่สน ระดาเจ็บใจที่มันลวนลามพี่สน โดนแค่นี้ยังน้อยไป ใช่ ระดาทำดีแล้ว เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าคะ ขอให้มันสูญพันธุ์ไปเลย เพียงลูกจะถวายหัวหมูหัวโตโตเลยเจ้าค่ะ สร้อยทองยกมือท่วมหัวอย่างสะใจ จนทัพมองอย่างแปลกใจ ทัพพาทุกคนกลับมาที่โรงแรมบอกว่าดึกแล้วค้างที่โรงแรมก่อนดีกว่า สร้อยทองรีบตอบรับทันที ทัพจะให้พนักงานเปิดห้องให้สองห้อง เฟื่องระดารีบบอกว่าห้องเดียวก็พอ ให้พี่สนนอนกับน้าสร้อยตนจะไปนอนกับลูกแก้วจะได้ดูด้วย เผื่อกลางคืนมีไข้ขึ้นอีก ทัพแอบมองเฟื่องระดายิ้มยิ้ม ถูกไทยแอบมองอีกต่อด้วยความสงสัยท่าทีของพี่ชาย เมื่อเข้าห้องนอน สร้อยสนเห็นแม่ยังนั่งครุ่นคิดอยู่บนเตียง ถามว่าแม่คิดอะไรอยู่ หรือคิดเรื่องเสี่ยนบ สร้อยทองถามว่าจะคิดถึงมันทำไมให้รกสมอง แล้วเรียกสร้อยสนให้มาช่วยคิดเรื่องทัพกับเฟื่องระดาดีกว่า สร้อยทองเชื่อว่าทัพต้องคิดอะไรกับเฟื่องระดาแน่ เพราะดูเขาเป็นห่วงจนออกนอกหน้า สร้อยสนบอกว่าไม่มีอะไรหรอก คุณทัพเขาเป็นคนดี คงไม่คิดอะไรอย่างที่แม่พยายามจะคิดให้เป็นหรอก สร้อยทองยังตะบี้ตะบันจะจับคู่ให้เฟื่องระดาให้ได้ สร้อยสนตัดบทให้นอนเถอะ จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน เดี๋ยว ฉันขอถามแกคำเดียว แกไม่ชอบคุณทัพแน่นะ ค่ะ ทำไมคะ สร้อยทองชมว่าฉลาด เพราะคุณทัพมีลูกติด อายุก็เยอะ แต่หมวดไทยยังหนุ่ม โสด อวยว่ายังไงเขาก็พฤกษานนท์เหมือนกัน ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าแกจะเบนเข็มมาที่หมวดไทย สร้อยสนตัดบทให้แม่สวดมนต์และนอนเถอะ ไม่อย่างนั้นจิตใจแม่ไม่สงบแน่ สร้อยทองขัดใจด่านางลูกบ้า บอกให้คอยดูตนจะพิสูจน์ให้ดูว่าคุณทัพรู้สึกยังไงกับระดา ฝันเฟื่องอย่างมีความสุขว่า ถ้าแกได้กับหมวดไทย ยายระดาได้กับคุณทัพ โอ้ สวรรค์จะไปไหนเสีย สมบัติเป็นพันๆล้านก็เข้ากระเป๋าฉันสบายๆเช้าวันรุ่งขึ้น ทัพมาที่ห้องลูกแก้ว สร้อยทองเดินออกจากห้องบอกว่าไม่มีใครอยู่แล้ว ยิ้มแย้ม เดินเข้ามาอรุณสวัสดิ์ ทัพถามว่าลูกแก้วกับเฟื่องระดาไปไหนกัน สร้อยทองบอกว่าไปเดินเล่นชายหาดกัน ยายสนก็ไปด้วย ทัพเชิญสร้อยทองไปทานอาหารเช้า เพราะตนสั่งพนักงานไว้ให้แล้ว สร้อยทองชวนไปทานด้วยกัน ทัพบอกว่าตนดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้ว ทัพทำท่าจะเดินไป แต่แล้วก็ชะงักเมื่อสร้อยทองรีบบอกว่า เออ คือฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษา เรื่องยายลดานะคะ เห็นทัพสนใจก็แอบยิ้มอย่างสมใจ เมื่อไปนั่งคุยกันที่ร้านอาหารในโรงแรม ทัพเปิดทางว่ามีอะไรเกี่ยวกับเฟื่องระดาก็พูดมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าไม่เกิดเรื่องเมื่อคืน ฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกค่ะ เกริ่นแล้วมองหน้าทัพอย่างท่าที เห็นทัพรอฟังจึงพูดต่อ จริงๆแล้วเสี่ยนบไม่ใช่เพื่อนของคุณเฟื่องหรอกค่ะ แต่เป็นเจ้าหนี้คือคุณเฟื่องติดพนันบอลจนเป็นหนี้เสี่ยนบมากมาย แต่ตอนที่คุณเฟื่องมีชีวิตอยู่ คุณเฟื่องก็พยายามที่จะใช้หนี้แล้วนะคะ แต่แกก็มาตายและโดนรถคุณทับชนเสียก่อน สร้อยทองเล่าเร็วๆ แล้วรวบรัดสาเหตุการตายของเฟื่องตอกย้ำความผิดของเขา พอทัพพูดเรียบๆว่าตนเสียใจก็ทำเป็นอุทาน อุ๊ย ช่างเถอะค่ะ ที่พูดแบบเนี้ยไม่ได้ให้คุณทัพรู้สึกผิด แต่พอคุณเฟื่องตาย ฉันไม่มีเงินใช้หนี้เสียต่อ เสียก็เลยพยายามมาบีบโดยการขอเปลี่ยนจากเงินเป็นเอ่อตัวยายลดา สร้อยทองหยุดดูท่าทีของทัพ เห็นเขานิ่งก็รีบเล่าต่อ แต่ฉันไม่ยอมหรอกนะคะ พอดีตอนมาพักที่บ้านเสีย เสียก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ฉันก็ยืนกรานไม่ยอม เสียก็เลยโกรธ พลานไปลวนลามยายสน อย่างที่คุณทัพรู้นะคะ ฉันกลุ้มใจมากเลย ไม่รู้จะปรึกษาใคร เห็นทัพยังนิ่ง สร้อยทองแอบถอนใจเริ่มกังวล ทำเป็นวิตกว่าเมื่อคืนระดาทำให้เสียโกรธมาก เชื่อว่าเสียต้องหาทางมาเอาตัวระดาไปล้างหนี้แน่ๆ ทัพถามว่าคุณเฟื่องเป็นหนี้เท่าไหร่ สร้อยทองโพร่งบอกว่าห้าล้าน ทัพบอกว่ากลับกรุงเทพจะปรึกษาทนายดูว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง หมายความว่าคุณทัพจะเคลียร์หนี้ให้เหรอคะ ครับ ผมเคยบอกแล้วว่าผมจะรับผิดชอบทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเฟื่องระดา สร้อยทองพยายามข่มความตื่นเต้น พูดเข้าข้างตนเองว่าถึงทัพจะนิ่งแต่ตนก็ดูออกว่าเขาชอบระดา บ่นอย่างเสียดายว่าถ้ารู้ว่าง่ายอย่างนี้บอกสักสิบล้านก็ดีหรอก สร้อยทองเดินอารมณ์ดีไปตามชายหาดโบกมือให้สร้อยสน เฟื่องระดากับลูกแก้วที่กำลังเล่นทรายกันอยู่ แล้วเดินไปหาสร้อยสนดักคอแม่ว่าแม่คงเลิกคิดอะไรไร้สาระแล้ว คนเราควรอยู่กับความจริงไม่ใช่ความฝัน แกไม่ต้องมาแสะฉัน สร้อยทองปรามยิ้มยิ้มอารมณ์ดีท่าทีมั่นมากๆ คนอย่างฉันอยู่กับความจริงเสมอ ไม่เคยฝันลมๆแล้งๆ และกำลังจะรวยเละแล้ว ไม่เชื่อก็คอยดูสร้อยสนงงแต่ไม่ทันถามเสียงไทยก็ร้องทักอรุณสวัสดิ์พร้อมกับขี่จักรยานมาหา ลูกแก้วชวนอาไทยเล่นทรายกัน ไทยบอกว่าจะขี่จักรยานสูดอากาศเล่น ชวนลูกแก้วไปไหม ลูกแก้วบอกว่าจะเล่นทรายกับพี่ระดา ไทยทำเสียงตัดพ้อ โอ้โห เทอาไทยตลอดเลยนะสร้อยทองได้ทีรีบชงให้สร้อยสนไปขี่จักรยานเป็นเพื่อนไทย สร้อยสนกระซิบว่าตนขี่เป็นซะที่ไหน สร้อยทองลุ้นว่าสอนหมวดไทยไปก็ได้นี่นา ไทยเห็นแม่ลูกพูดกันนาน ถามสร้อยสนว่าไปไหม อากาศดีนะ ไปสิคะ ยายสนชอบขี่จักรยานที่สุดเลยล่ะค่ะ พูดพลางดึงสร้อยสนไปหาไทย แหมดีเลยครับ นึกว่าต้องไปคนเดียวซะแล้ว เชิญครับ ไทยยินดีมาก สร้อยสนเลยต้องขึ้นซ้อนท้ายจักรยานเขาไป สร้อยทองมองตามแฮปปี้ดีด้าสุดๆ มาดหมายที่จะให้ทั้งคู่เป็นแฟนกัน พึมพำ ในความสวยก็ยังมีความโชคดี เอาวะ ถือว่าเจ้ากันไป ไทยขี่จักรยานไปครู่หนึ่งจะเปลี่ยนให้สร้อยสนขี่และตนซ้อนบ้าง สร้อยสนบอกว่าตนขี่ไม่เป็น ไทยจึงสอนให้อย่างใกล้ชิดจนขี่ได้ เธอดีใจมากขี่ไปช้าๆ ไทยวิ่งตามคอยประคองไม่ให้ล้มไปตลอดทาง สร้อยทองเห็นเฟื่องระดาเล่นทรายอยู่กับลูกแก้ว ก็พึมพำอย่างมาดหมาย เราต้องหาทางให้คุณทัพกับยารดาอยู่ใกล้ชิดกัน มันจะได้สปาร์คเร็วขึ้นพอดีเห็นทัพเดินจากโรงแรมมาหยุดดูลูกแก้วกับเฟื่องระดาเล่นทราย สร้อยทองยิ้มพอใจ ลูกแก้วปวดฉี่ เฟื่องระดาจะพาไปเข้าที่โรงแรม สร้อยทองรีบอาสาพาไปเปิดโอกาสให้ทัพได้อยู่กับเฟื่องระดาตามลำพัง พอลูกแก้วเข้าห้องน้ำเสร็จรีบออกมา สร้อยทองหาทางถ่วงเวลาลูกแก้ว บอกให้รอก่อน ตนขอเข้าห้องน้ำบ้าง ทัพอยู่กับเฟื่องระดาที่ยังทำปั้นปึงใส่ เขาพยายามชวนคุย ถามว่าลูกแก้วดื้อไหม เฟื่องระดาบอกว่าไม่ ทัพพึมพำว่าแปลก กับตนเนี่ยดื้อมาก บางทีการทำตัวดื้อของเด็กก็เพราะอยากเรียกร้องความสนใจจากคนที่เรารัก ทัพถามว่าที่ลูกแก้วดื้อกับตนเพราะตนไม่สนใจเขาเหรอ ฉันไม่ได้เจาะจงคุณ ฉันพูดรวมๆ เธออาจจะพูดถูกก็ได้ ฉันคงต้องสนใจลูกแก้วให้มากขึ้น ขอบใจที่เธอช่วยทำให้ทริปนี้ของลูกแก้วมีความสุข พอดีไทยขี่จักรยานพาสร้อยสนซ้อนท้ายกลับมาอย่างร่าเริง สร้อยสนร้องบอกเสียงใสว่าตนขี่จักรยานเป็นแล้ว พอลูกแก้วกลับมา ไทยจูงจักรยานเข้าไปถามว่าใครจะขี่ต่อเชิญได้เลย สร้อยสนลุ้นเฟื่องระดาไปเลย เฟื่องระดาบอกว่าตนอยากเล่นว่าวแบบนั้นมากกว่า พลางมองไปทางชายหาดที่คนกำลังดูกันอย่างตื่นเต้น ทัพบอกว่าเขาเรียกไคท์เซิร์ฟวิ่ง แล้วอธิบายถึงการเล่นไคท์เซิร์ฟวิ่งอย่างละเอียด สร้อยสนชมว่ารู้ละเอียดดีจัง ไทยอวดว่าไม่รู้ได้ยังไง เพราะเป็นกีฬาที่พี่ทัพชอบเล่นมาก ลูกแก้วตื่นเต้นมากขอให้คุณพ่อเล่นให้ดูหน่อย ถ้าคุณพ่อเล่นให้ดูแล้ว ลูกต้องไม่ดื้อ ไม่ซน ไม่เกเรกับคุณพ่ออีก ตกลงไหมคะ ตกลงค่ะ ลูกแก้วตอบรับทันที ทัพยื่นนิ้วก้อยออกไป ลูกแก้วยื่นนิ้วก้อยมาเกี่ยวมับ พ่อลูกหัวเราะกันอย่างร่าเริง แล้วทัพก็ไปเปลี่ยนชุดและใส่อุปกรณ์มาอย่างเท่ ออกไปเล่นไคท์เซิร์ฟอย่างมืออาชีพ ลูกแก้วดูชื่นชมและเชียร์พ่อ ถามเฟื่องระดาว่าพ่อเก่งไหม เฟื่องระดาบอกว่าเก่งมาก สร้อยทองแอบดูเฟื่องระดาอย่างพอใจ สร้อยสนชมว่าคุณทัพเล่นเก่งมาก ทัพบอกว่าเธอก็เล่นได้ สร้อยทองชงทันทีว่ายายสนไม่ไหวหรอก เมื่อสักครู่ระดาบอกว่าอยากเล่นให้คุณทัพฝึกให้เลย ทัพบอกงั้นไปเปลี่ยนชุดเลย เฟื่องระดาดีใจถามอย่างลืมตัวว่าจริงเหรอ ทัพพยักหน้า สร้อยทองยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างสมใจ ทัพสอนเฟื่องระดาเล่นไคท์เซิร์ฟอย่างตั้งใจและใกล้ชิด จนเฟื่องระดาเข้าใจทำตามอย่างตื่นเต้น ลูกแก้วเฝ้าดูจนเริ่มหาว สร้อยสนจะพาไปนอน แต่ลูกแก้วอยากดูพี่ระดาเล่นก่อน คงอีกนานกว่าพี่ระดาจะออกไปเล่นกลางทะเลได้ ลูกแก้วไปนอนดีกว่าไหม ลูกแก้วจึงไปนอน สร้อยทองรีบอาสาพาไปบอกให้สร้อยสนอยู่กับหมวดก็แล้วกัน แล้วรีบอุ้มลูกแก้วไปเลย สร้อยสนถามว่ากว่าเฟื่องระดาจะเล่นได้จริงอีกนานเหรอ ไทยบอกว่าอีกสักพัก ระหว่างนี้เราไปขี่ม้าเล่นกันดีไหม เป็นม้าแคระตัวเล็กๆไม่อันตราย รับรองปลอดภัย สร้อยสนนึกสนุกจะลองขี่ดู ทั้งสองเดินคุยกันไปอย่างสนิทสนม ไปถึงปรากฏว่าม้าแคระคนอื่นเช่าไปหมดแล้วไทยจึงเช่าม้าเท่ตัวใหญ่แทน สร้อยสนกลัวๆกล้าๆ แต่ไทยลุ้นให้ลองดู ช่วยประคองขึ้นหลังม้าแล้วถ่ายรูปไว้บอกว่าเธออยู่บนหลังม้าแล้วสง่ามาก ขณะนั้นเองมีเสียงจุดประทัดรัวม้าตื่นออกวิ่งทันที สร้อยสนตกใจตกจากหลังม้า ไทยพุ่งไปรับ เขากอดสร้อยสนเอาตัวรองไว้ไม่ให้เธอเจ็บ สร้อยสนรีบลุกขึ้นถามว่าหมวดเป็นอะไรหรือเปล่า ต่างห่วงใยกัน แต่โชคดีไม่มีใครเป็นอะไร เลยมองหน้าหัวเราะขำกัน ฝ่ายทัพสอนเฟื่องระดาเล่นไคท์เซิร์ฟ แล้วให้ลองเล่นที่น้ำตื้นดู แต่เฟื่องระดาถูกคลื่นตี เสียหลักพลิกจมลงทะเล ทัพตกใจวิ่งลงไปช่วยแล้วรีบพาเข้ามาในสภาพหมดสติ ทับรีบปั๊มหัวใจทันทีแต่เฟื่องระดาก็ยังไม่รู้สึกตัวไทยถามว่าจะเรียกรถพยาบาลไหมทับตัดสินใจช่วยชีวิตแบบ mouth to mouth อึดใจเดียวเฟื่องระดาก็สำลักน้ำออกมาทุกคนปรบมือดีใจมาก ไม่เป็นอะไรใช่ไหมเฟื่องระดาทับถามอ่อนโยนเป็นห่วงมากเฟื่องระดาพยักหน้าทั้งสองสบตากันด้วยความรู้สึกแปลกๆไทยมองอย่างเข้าใจความรู้สึกของทั้งสอง ขณะนั่งรอสร้อยทองสร้อยสนกับลูกแก้วพาเฟื่องระดาไปพักที่ห้องเพื่อทานอาหารกลางวันกันทับบ่นกับไทยว่ากลัวเฟื่องระดาจะไม่โอเคให้ไปหาหมอก็ไม่ไปดื้อจริงๆเด็กคนนี้ไทยพูดยิ้มยิ้มล้อๆว่า ดื้อแต่ก็น่ารักนะครับ นายจะรักไหมล่ะฉันจะขอให้ สำหรับผมคงไม่ นายเลิกคิดบ้าๆทีฉันไม่มีทางคิดอะไรกับเด็กคนนั้น บางทีพี่อาจจะไม่รู้ใจตนเองเพราะความรู้สึกบางอย่างที่มาบังไว้ผมเห็นท่าทีพี่ห่วงเด็กคนนั้นหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะเมื่อเช้า ฉันยอมรับว่าฉันห่วงเฟื่องระดา เพราะฉันเป็นคนทำให้พ่อของเขาตายไม่มีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนพอดีสร้อยทองสร้อยสนกับลูกแก้วมาทับมองหาไม่เห็นเฟื่องระดาแต่ไม่กล้าถามเพราะเพิ่งถูกไทยดักคอมาหยกๆไทยจึงถามแทนว่าเฟื่องระดาไม่สบายเหรอสร้อยสนบอกว่าเห็นบ่นว่าเพลียๆเลยขอนอน เมื่อทุกคนเข้านั่งแล้วพนักงานมาตักข้าวให้ทับสั่งพนักงานว่าเอาข้าวต้มกุ้งน้ำส้มนมสดกับขนมเค้กไปให้ที่ห้องพักลูกแก้วด้วยนะไทยมองพี่ชายยิ้มยิ้มอย่างรู้ทันทับรู้แต่ทำหน้าขรึมกันไม่ให้น้องชายแซว เฟื่องระดาออกมายืนที่ระเบียงห้องพักมองไปทางทะเลอย่างครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้อยสนอยากให้ระดาไปหาหมอแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรตนหัวแข็งแค่จมน้ำนิดเดียวเองนิดเดียวอะไรกันพี่ตกใจแทบตายโชคดีนะที่คุณทัพมีสติไวมากรีบว่ายน้ำออกไปช่วยเธอไว้ได้ตอนเห็นเธอหมดสติใจหายหมดเลยแต่คุณทัพเก่งนะปฐมพยาบาลเธอจนฟื้นเขาช่วยชีวิตเธอไว้สองครั้งแล้วนะระดาพี่ว่าเธอกับเขาคงทำบุญร่วมกันมาแน่ๆเฟื่องระดาฟังอึ้งๆขณะนั้นเองพนักงานมาเคาะประตูแล้วเข็นถาดอาหารเข้ามา ยกอาหารทั้งหมดที่ทัพสั่งมาวางบนโต๊ะโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะน่าทานจังกำลังอยากทานขนมเค้กอยู่พอดีคุณทัพเป็นคนสั่งทั้งหมดค่ะเมื่อพนักงานบอกแล้วถอยออกไปเฟื่องระดานั่งมองอาหารบนโต๊ะเผลอยิ้มออกมาแล้วลงมือทานอย่างอร่อย